สวัสดีครับ ผมบอลครับ เจ้าของช่อง Mister BPN นะครับ ก็คลิปนี้ อยากจะมาอวยพรนะครับ ขอให้ผู้ติดตามทุกท่าน แล้วก็ผู้ชม ทุกทุกทุกท่านเลยนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ Happy New Year วันปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ก็ ขอให้คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะครับ ใครที่ ยังเจอปัญหาอยู่ก็ขอให้ลดปัญหาแล้วก็เริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ ขอให้ เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ ในปีใหม่นี้นะครับ ก็แล้วก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพร่างกายด้วยนะครับ ขอให้ทุกคนแข็งแรงนะครับ แล้วก็ ใครที่ไม่ได้กลับบ้าน ที่ต้องทำงานนะครับ ก็สู้ๆครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ ก็สำหรับผมไม่มีอะไรมากนะครับ รักและห่วงใยทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันมานะครับ ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมา ก็ขอให้อยู่ด้วยกันไปนานๆนะครับ แล้วก็ขอให้ช่องนี้เติบโตไปกับทุกท่าน ขอให้ช่องนี้ อยู่กับทุกท่านไปนานๆนะครับ ก็ผม อยากจะอยู่สร้างความสุขให้ทุกคนนะครับ อยากให้ทุกคนเข้ามาติดตามเยอะๆนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ